เมื่อกี้คุยอะไรกับพึ่งหรอ เรารู้สึกเหมือนพึ่งมองเรา เราก็หัวเราะอ่ะ
ไม่ได้นะเธอ ต่อไปทำอะไรก็ให้รอบคอบหน่อย
พึ่งแกก็รู้ว่าปุ้ยเป็นคนเซนซิทีฟจะพูดให้คิดมากทำไมเนี่ย
นี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาเตือนแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาไม่ชอบหรือเปล่า
ที่เคยพูดไปอ่ะจะได้จำมั่งไหมหรือว่าความจำในสมองมันเต็ม
ฉันว่าหัวหน้าก็ไม่ได้พูดแรงนะ ต้องร้องไห้เลยเหรอ ปุ้ยเขาแต่งตัวน่ารักกว่าแกอีก ดูสิ
หมวย เมื่อกี้คุยอะไรกับพึ่งหรอ เรารู้สึกเหมือนพึ่งมองเรา เราก็หัวเราะอ่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไร พึ่งเขาชมน่ะว่าปุ้ยแต่งตัวน่ารักดี
หรอ ถ้าชมเรื่องนั้นน่ะ ทำไมไม่มาชมกับฉันเองล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก พึ่งเขาก็แค่มาเทียบกับฉันน่ะว่าให้ไปศึกษาเรื่องการแต่งตัวกับปุ้ยบ้าง คิดมากนะปุ้ยอ่ะ ใครจะมานินทาอะไรซึ่งหน้า
ฉันเป็นคนคิดมากอ่ะ กลัวว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เราจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้
ทุกคนที่เนี่ยใจดีกันหมดแหละ ปุ้ยไม่ต้องคิดมากนะ เป็นมิตรกันทั้งนั้น
โหปุ้ยวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะอย่างกับดารา
นี่ มีเมียแล้วมาทักสาวอื่นแบบนี้ได้ไงคะ
อะไรของแกฉันก็แค่ทักตามภาษาเพื่อนร่วมงานไม่ได้คิดอะไรสักหน่อยนะปุ้ย อ้าวแล้วพึ่งอ่ะ
อ๋อ เพิ่งไปคุยกับหัวหน้า
หวังว่าคงเข้าใจนะปุ้ย
มีอะไรไหมปุ้ยสีหน้าดูไม่ดีเลย
ฉันโดนหัวหน้าบ่นเรื่องมาสายอ่ะ
หัวหน้าเขาก็เตือนทุกคนแหละคิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันกลัวไม่ผ่านโปรอ่ะ หัวหน้าจะไล่ออกไหม
แต่เขาก็เตือนปุ้ยแค่ครั้งแรกเองไม่ใช่หรอ
ฉันอยู่ในช่วงทดลองงานอ่ะ เขาเตือนแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาไม่ชอบหรือเปล่า
นี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวสิ ฉันไม่อยากตกงานนะ เพิ่งจะเปลี่ยนงานมาเองอ่ะ
แล้วทำไมมาสายล่ะ ถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆก็บอกหัวหน้าเขาไปสิ หัวหน้าเขาเป็นคนมีเหตุผล แล้วก็ไม่ต้องมาสายอีก
ดุจังเลยนะแก
ฉันดุอะไรฉันก็พูดตามความจริง เรื่องแค่เนี้ยหัวหน้าเขาไม่ไล่ออกหรอก แต่ถ้าทำบ่อยๆก็ไม่แน่
แกบอกดีๆก็ได้ ปุ้ยเขาเป็นคนคิดมาก แกพูดแบบเนี้ยเหมือนโทษว่าเขาตั้งใจมาสาย
ฉันก็แค่ถามว่าทำไมมาสาย ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ฝนตกแล้วรถมันติดอ่ะ ฉันก็เลยมาสาย
วันหลังก็เผื่อเวลาหน่อยละกัน ปอนมีงานจะคุยไม่ใช่เหรอ
พึ่งมันเป็นคนพูดจาห้วนๆอยู่แล้วอะอย่าไปสนใจเลย
เข้าใจแหละ แต่ตอนเนี้ยฉันกังวลเรื่องปอนมากกว่า
ทำไมหรอ เรื่องปอนทำไม
หมวยบอกว่าปอนมีแฟนแล้วใช่ไหม แต่ปอนชอบมาพูดแบบ
พูดจีบปุ้ยเหรอ
ก็ไม่ใช่หรอก แต่ผู้ชายที่มีเมียแล้วอ่ะ ไม่ควรมาพูดอะไรแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
ไว้เดี๋ยวฉันจะคุยกับปอนให้นะ ถ้าปุ้ยไม่สบายใจอะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันแค่มาบอกหมวยเฉยๆอ่ะ บางทีปอนอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้ ฉันนี่แหละน่าจะคิดไปเอง
ไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมปุ้ย ฉันอยากให้ปุ้ยทำงานอย่างสบายใจนะ
ไม่ได้นะเธอ ต่อไปทำอะไรก็ให้รอบคอบหน่อย ที่พูดอ่ะ เพราะว่ามันจะเดือดร้อนคนอื่นเขาหมด เขาจะทำงานช้ากันไปด้วย
แล้วที่เราทำอ่ะ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โฟกัสผิดจุดอีกแล้วนะ นี่เรากำลังคุยเรื่องงาน แล้วคิดมากเรื่องอะไรอีกล่ะ
พึ่ง แกก็รู้ว่าปุ้ยเป็นคนเซนซิทีฟ จะพูดให้คิดมากทำไมเนี่ย
นั่นดิ ชอบดุปุ้ยจังเลยนะ
ฉันก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วแม้ที่ฉันพูดฉันก็แค่แนะนำแล้วก็พูดเรื่องจริง ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
รู้ ก็ใช้คำให้มัน soft ๆหน่อยสิ คนฟังได้ยินน้ำเสียงแบบเนี้ยเขาก็ไม่สบายใจนะ
ฉันก็พูดกับแกแบบนี้ตลอดปะวะ แล้วปุ้ยอะเป็นอะไรถึงเบาบางขนาดนั้น
อย่าว่าใครเลยนะ ฉันเป็นคนขี้กังวลเองอ่ะ ฉันต้องจัดการตัวเองให้ได้ อย่าทะเลาะกันเลย ฉันไม่สบายใจ
เอาจริงฉันว่าฉันซอฟต์สุดแล้วนะ ถ้าเจอหัวหน้าเขาแรงกว่านี้อีก
ปุ้ย อย่าคิดมากเลยนะ
ฉันเองก็กลัวเหมือนกันนะ ถ้าทำงานไม่ดี เดี๋ยวหัวหน้าจะไล่ออก
ตอนนี้เราก็ผ่านโปรแล้วไม่ต้องคิดมากหรอก มาเลือกเมนู
เรื่องนี้บอกให้ระวังหลายรอบแล้วทำไมไม่รอบคอบเลยล่ะปุ้ย ที่เคยพูดไปอ่ะจะจำมั่งไหมหรือว่าความจำในสมองมันเต็ม
ขอโทษจริงๆค่ะ ปุ้ยทำไม่ดีเอง ขอโทษค่ะ
ใจเย็นนะปุ้ย คือปุ้ยเขาเป็นคนเซนซิทีฟอะค่ะหัวหน้า แล้วก็ชอบคิดมากด้วย
ตายจริงที่ฉันพูดแรงไปเหรอ
ไม่ได้เป็นเพราะหัวหน้าหรอกค่ะ เป็นเพราะฉันเอง ฉันมันอ่อนแอค่ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ ประชุมต่อได้เลยค่ะ
ปุ้ยเขาคงกดดันนะครับ เพราะงานเนี้ยลูกค้ามีปัญหาบ่อยมาก
แล้วต่อไปฉันจะกล้าพูดอะไรไหมเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
ฉันขอโทษนะที่พูดแรงไป ไม่คิดว่าจะทำให้คิดมากขนาดนี้
ฉันเองค่ะหัวหน้าที่ต้องขอโทษ
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นหรอก ฉันก็แค่อยากเตือนไว้ ไม่อยากให้ผิดอีก เข้าใจฉันนะ
เข้าใจค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ
เมื่อกี้ฉันว่าหัวหน้าก็ไม่ได้พูดแรงนะ ต้องร้องไห้เลยเหรอ
จ้า เธอมันเก่งนี่ ขนาดโดนลูกค้าด่า ยังไม่สะทกสะท้านอะไรเลย
ไม่เว้ยทำผิดก็ต้องกล้ายอมรับ ไม่ใช่มาร้องไห้แบบนี้ ต่อไปใครจะกล้าเตือนอ่ะ
ฉันรู้ แต่ฉันห้ามน้ำตาไม่ได้ ใครจะอยากเป็นคนอ่อนแอให้คนอื่นว่าล่ะ
แกพูดกับเพื่อนดีๆดิ ถ้าพูดดีไม่ได้ก็หุบปากไปเถอะ เพื่อนเสียใจอยู่
เดี๋ยวนะ ฉันพูดความจริง แล้วฉันต้องมานั่งระวังเหรอว่าจะพูดอะไรไม่ให้คิดมาก
เนี่ยทะเลาะกันเพราะเราเลยนะ
พึ่ง พอเหอะ เพื่อนร้องไห้ใหญ่แล้วน่ะ
เออ ขอโทษก็แล้วกัน
ใจดำจังวะ
พึ่งมันก็เป็นแบบนี้แหละ เห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่เป็น
ขอโทษนะหมวยปอน เราเองแหละที่มันไม่ดีอ่ะ
ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องคิดมาก กินกาแฟไหม
อืม ฉันว่าจะไปซื้อพอดี เอาไหม
อันนี้งานของปุ้ยนะ มีผ้าจุดหนึ่งฝากหมวยดูด้วยจ้ะ
ค่ะ
เห็นหลายครั้งแล้วนะที่หัวหน้าไม่กล้าเตือน สุดท้ายก็ให้เรามาแก้งานเอง
หัวหน้าเขากลัวพูดไปแล้วปุ้ยคิดมากอีก
แต่งานมีปัญหาแบบนี้ก็ต้องรายงานให้รู้โดยตรงหรือเปล่า
เขาก็บอกอยู่แหละว่าให้ฉันบอกปุ้ย แต่ฉันกลัวปุ้ยคิดมากอีก ฉันไม่กล้าบอกอะ
แกมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะ แกต้องบอกให้เขารู้เขาจะได้แก้ได้
เออ ฉันเต็มใจทำน่ะ ไม่ได้ใจดำแบบแกนะพึ่ง
นี่ฉันพูดอะไรไม่ได้เลยสินะ ฉันอยู่เงียบๆก็ได้
อิ่มกันแล้วใช่ไหมงั้นฉันไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ก่อนนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้เพิ่งไม่มากินข้าวกับพวกเราเลยอ่ะ เป็นเพราะฉันหรือเปล่า
ช่วงนี้เพิ่งเขาสั่งข้าวมากินน่ะไม่เกี่ยวกับปุ้ยเลยไม่มีอะไรหรอก
ฉันไม่สบายใจอ่ะ ฉันรู้สึกเหมือนพึ่งจะไม่ชอบฉันเลย
คิดมากไม่มีอะไรหรอก
ถ้าหมวยมีอะไรไม่สบายใจอ่ะ บอกฉันตรงๆได้นะ
ก็ไม่มีอะไรไม่สบายใจนี่เลิกกังวลได้เล่า
จ่ายตังค์เสร็จแล้วไป
ปาปุ้ย อิ่มมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะบาย
หมวย ฉันพูดจริงๆนะ ฉันเห็นเต็มสองตาเลย นี่แกไม่รู้จริงๆหรอว่าสองคนนี้มันยังไงแปลกๆอ่ะ
พึ่งฉันยุ่งอยู่อ่ะแกเลิกพูดเรื่องไร้สาระได้ไหม
นี่มันงานของปุ้ยทั้งนั้นเลยนี่ ทำไมแกเอามาทำเองอ่ะ
งานที่มันต้องแก้ดิฉันแบ่งให้ไปทำก็น่าซึมเลย
แกก็เลยเอามาทำเองว่างั้น
ก็อันที่ปุ้ยเอาไปทำยังไงมันก็ผิดอยู่ดีเสียเวลาแก้ฉันก็เลยเอามาทำเองดีกว่า
ฉันว่าพวกแกนี่โอบปุ้ยเกินไปหรือเปล่า ลำบากตัวเองอยู่นะแบบเนี้ย มามาเดี๋ยวฉันช่วย
ขอบใจนะพึ่ง
แต่ถ้าหมดชุดนี้แล้วต่อไปแกก็ต้องพูดบ้างนะหมวย
ไม่กล้าพูดเลยว่ะพูดแค่นิดเดียวปุ้ยเขาก็คิดมากแล้วอะ
ฉันว่าพูดแค่เนี้ยไม่ถึงกับฆ่าตัวตายหรอกมั้ง หัดพูดบ้างเถอะ
อืมแล้วเมื่อกี้แกพูดเรื่องอะไรนะ ปอนกับปุ้ย
ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะหัวหน้าด่าแน่เลย ดีไม่ดีโดนไล่ออกด้วย
งั้นเดี๋ยวปอนคุยกับลูกค้ารายนี้ให้นะ
จะดีเหรอปอน ไม่เอาดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกปอนน่ะลูกค้าเยอะแยะ
นี่ ฉันขอถามตรงๆเลยก็แล้วกันนะ พวกแกสองคนมีอะไรกันหรือเปล่า ดูแปลกๆ
ทำไมคิดแบบนั้นอ่ะพึ่ง ฉันกับปอนเป็นเพื่อนกันนะ
แต่เมื่อวานฉันเห็นแกสองคนเดินโอบกันชิดเชียวนะ
ทำไมคิดแบบนั้นน่ะ ปอน ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำดีกับฉันมากอ่ะ คนอื่นก็เข้าใจผิดหมด ต่อไปนี้เราห่างกันเถอะนะ
มันไม่ขนาดนั้นหรอก พึ่งแกพูดเรื่องของแกอะพูดไม่คิดเลยนะ
ไม่คิดเลยอะว่าเพิ่งจะคิดแบบนั้น ฉันเครียดมาก นอนร้องไห้ทั้งคืนเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ จะคิดมากทำไม
ก็เล่นพูดแบบนั้นน่ะปุ้ยก็เสียหายดิเราเป็นเพื่อนกันนะหรือแกจะเชื่อพึ่ง
ฉันรู้นะ ว่าการที่เป็นคนเซนซิทีฟมันอาจจะน่ารำคาญสำหรับบางคน แต่ฉันก็ไม่อยากจะเป็นแบบนี้หรอก
โหไม่เป็นไรนะ
อ่อนไหวกับผัวชาวบ้าน อ่อนหวานกับผัวคนอื่นละสิ
พลอยมาทำไม
ตรวจงานให้เรียบร้อยอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะ
แกสินะนางปุ้ยที่มานอนกับผัวฉัน
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฉันแล้วค่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
อย่ามาปฏิเสธ คิดว่าฉันโง่มากเหรอ เห็นฉันเงียบอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ ถามเพื่อนฉันได้เลย ฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
ไอ้ปอน ฉันให้แกสารภาพมา จะบอกความจริงไหม
ปุ้ยเขาหาปอนก่อนอ่ะ จริงๆนะ ปอนแค่แซวเล่นนิดเดียวเองอ่ะแล้วปุ้ยก็ให้ท่า
อ้าวแล้วที่แกบอกว่าฉันสวย ฉันน่ารัก ไม่ใช่เพราะแกชอบฉันเหรอ
ฉันก็พูดไปเรื่อยแหละกับเพื่อนกับหมวยฉันก็ชม
แล้วแกก็ไปเล่นด้วยนี่นะไอ้ปอน
ก็ขำๆอ่ะไม่ได้จริงจังอยู่แล้ว
ไอ้เลว แกมาหลอกฉันทำไมเนี่ย ฉันอุตส่าห์อดทนรอว่าแกจะเลิกกับเมีย
แกดีตายแหละ ทำเป็นคนอ่อนไหวที่แท้อะกล้าโลกจะตาย ยังไงปอนก็ต้องเลือกพลอยอยู่แล้ว
แต่ฉันไม่เอาแกแล้ว เราเลิกกัน
พลอย พลอย พลอย
ทำไมไม่ช่วยฉันกันเลยวะ ยืนดูกันอยู่ได้
โอ้ยฉันอึ้งเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
โดนทันบนว่ะเกือบตกงาน
แต่ที่แน่ๆอะแกโดนเมียทิ้งแล้วใช่ไหม
พลาดเลยวะไม่น่าเลยแต่ปุ้ยมันเป็นคนเข้าหาฉันก่อนจริงนะเว้ย
ไม่ต้องมาโทษคนอื่นเลยนะ แกก็ทุเรศใช้ได้เหมือนกัน สมน้ำหน้า เป็นไงล่ะถูกทิ้ง ที่แกเข้าข้างมันก่อนหน้าเนี้ย เพราะอย่างนี้ใช่ไหม
เออฉันขอโทษว่ะฉันยอมรับว่าหลงมันไปหน่อย
ฉันก็ขอโทษเหมือนกันนะพึ่งที่ไปว่าแกแบบนั้นทั้งๆที่แกมองออกตั้งนานแล้ว
ฉันไม่ได้มองออกอะไรเลย ฉันก็แค่พูดในสิ่งที่ควรพูด ต่อให้ไม่มีเรื่องปอนนะ พวกแกก็ไม่ควรทำอยู่ดีอะ เขาทำผิดก็ควรได้รู้ความผิดพลาด ไม่ใช่ไปปกปิดกลัวเขาจะเสียใจ แล้วเป็นไงล่ะทีนี้ลำบากตัวเอง
ก็ฉันสงสารเขานี่
แล้วทีเนี้ยก็สงสารตัวเองกันได้แล้วเนาะ แล้วนี่ปุ้ยเขาลาออกไปแล้วสิ
ไม่รู้อ่ะก็คงไม่กล้ามาอีกแล้วมั้ง
อย่าหวังว่าจะผ่านโปรเลย ถามจริง เธอเรียนจบมาจริงไหมอะเรื่องแค่นี้ก็ยังไม่เข้าใจเลย ไม่ต้องมาบีบน้ำตา ฉันรับคนมาทำงาน ไม่ได้รับคนมาแสดงละคร ขอร้องอย่าแสดง
โอเคไหมอะปุ้ย
หัวหน้าเราแรงจังเลยอ่ะ ถ้ายังเป็นแบบนี้เราคงอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก
ถ้าไม่ไหวก็ลาออกเถอะนี่แค่ส่วนหนึ่งเองปุ้ยรับไม่ได้หรอก
ไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะเราจะอยู่ยังไงวะ